สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่ฟายมาแล้วครับผมนะอันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องรถเนาะอันนี้ก็คือ ยังไงก่อน
มีเจ้าของแล้ว
มีพูดถึงก็คือมีประเด็นอะไรด้วยก่อนเขาบอกว่าอยากให้เห็นถ่ายกับตัวรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางทีพี่ไฟอาจจะไม่ได้อยู่ร้านนะตอนที่รถมานะบางทีอาจจะอยู่ต่างจังหวัดไปรับรถไปอันนี้บ้างเนาะอาจจะไม่อยู่ด้วยนะแต่ว่าถ้ารถที่โพสตามโพสไปนะคือทางเรามีนะแต่อาจจะไม่ได้รีวิวทุกคันอย่างคันนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่คันนี้เนี่ย
คันนี้ก็คืออีกประมาณ2 ชั่วโมงขนส่งก็จะมารับแล้ว
สองชั่วโมงคนส่งนะแต่ก็มีบางคนเนาะบางทีอาจจะไม่ FC เราเนาะอยากเห็นว่าถ่ายภาพคู่กับรถให้หน่อยบางคันนี่ไฟไม่ได้อยู่กับรถนะบางคันแทบไม่ได้รีวิวด้วยซ้ำไม่เห็นพี่ไฟไม่เห็นรถด้วยซ้ำบางคันอ่ะมีแต่ทีมงานมีแล้วเขาจัดการบางทีเขาส่งไปเรียบร้อยพี่ไฟกลับมายังไม่เห็นรถเลย นะ ก็คือทางเรารถคันไหนที่เอาโพสเนี่ยมีรถอยู่แล้วเนาะพร้อมจัดพร้อมส่งนะ
ใช่
คุณพร้อมหรือยังทางเราเนี่ยพร้อมแล้วนะพร้อมจะขายให้แล้วนะครับผมนะ
เมื่อกี้ท้องฟ้ามืดครึ้มตอนแดดออกแล้วสีรถสวยเลย
สีสวยใช่ไหมคือตอนนี้พายุเข้านะฝนกำลังจะตกนะครับผมนะก็เลยมาทำคลิปให้ดูก่อนคันนี้ก็คือ คันนี้เนี่ยคนถามมาเยอะเนาะ เพิ่งอันนี้เพิ่งลงเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เพิ่งลงว่าคนถามมาเยอะมาทีหลังครับผมนะพี่คุยกันแป๊บเดียวเขาเลขบัญชีเรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่
ใครที่อยากจะได้รถหนูเนี่ยอย่าลังเลนะครับผมนะอาจจะแพ้คนแซงทางโค้งผมจะบอกให้เนาะ ครับผมนะใครที่หรือใครที่สนใจผมยังไม่มีคันโดนใจก็ดูไปก่อนนะเจอคันที่โดนใจคันไหนที่ชอบค่อยทักมาหาแอดมินได้เนาะทีมงานเรารอตอบเสมอนะครับผมนะก็รถนี้ก็คือขายตามสภาพขายตามราคาไปเลยเนาะตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บเอาทำเอาซ่อมเอานะครับเนาะก็คือนี่ก็คือให้ไปคุ้มหลักหมื่นต้นๆเองนะครับผมก็คือเอาจริงแล้วถามว่าได้คันนี้ไปคุ้มไหมคุ้มเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รถเวฟ110ออกห้างใหม่มือหนึ่งประมาณ 40,000 กว่าบาทเนาะ40,000 กับหมื่นต้นๆเนี่ยมันห่างกันเยอะนะครับผมนะนี่นะผมจะบอกให้นะมันห่างกันเยอะแต่พี่ไฟพยายามหามาให้นะครับผมนะแต่ถ้าจะเอาเหรียญประมาณนั้นก็ต้องเป็นมือหนึ่งแล้วเนาะ สวยๆกิบๆเลยนะครับผมนะ กิบๆเลยนะอันนี้มันเป็นรถมือสองเนาะมันก็ตามสภาพตามราคานะครับผมนะผมจะบอกให้ทุกคลิปนะผมหลักพันถามว่ามีไหมมีแต่หลักพันเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะหลักพันคือไปต้องไปซ่อมด้วยนะครับผมนะ คิดตามราคาผมถูกเยอะซ่อมเยอะนะครับผมนะผมจะบอกให้ครับว่าหลักพันมีไหมมีเหมือนเดิมผมอันนี้ก็ตามสภาพตามราคานี้สตาร์ทติดขี่ได้นะ เดี๋ยวแค่ไปเก็บตรงไหนที่มันไม่สวยไม่อันนี้ก็ไปทำเอาเนาะ สตาร์ทให้ดู สตาร์ทติดขี่ได้นะครับผมนะ อันนี้นะผมได้เป็นราคาในหมื่นต้นๆเองเนาะตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บเอาทำเอานะใครที่เห็นนะครับผมนะสนใจคันไหนนะอย่าลังเลนะผมบอกไว้ก่อนนะถ้าลังเลนี่แพ้แน่นอนนะผมแพ้แซงทางโค้งเลยนะชอบคันไหนถูกใจไหนค่อยทักมาบอกเนาะแต่ว่าแบบที่เอาทุกคันนี่ถามทุกคันนี่ไม่เอานะครับผมนะ ใช่ไหม
ถามทุกคันไม่พอต่อรองราคาขนส่งอีก
ค่าขนส่งไม่เกี่ยวกับเราเนาะขนส่งเราต้องไม่จ่ายเงินขนส่งนะคือทีมงานเราเนี่ยต้องไม่จ่ายให้เขานะเข้าใจไหมแล้วทีนี้เขาจะไปต่อแล้วไงก็เหมือนกับคุณที่ไปส่งของบริษัทสีแดงสีส้มสีเหลืองอะไรนี่แหละคุณไปต่อเขาได้ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ เหลืองใช่
ใช่ครับมันต่อไม่ได้นะเขาเป็นบริษัทนะครับผมจะให้ผมไปต่อเขายังไงนะใช่ไหม
ใช่
rate เขาตั้งไว้ผมแบบนั้น ผมก็มาให้ลูกค้าแบบนั้นนะครับผมนะเขาจะเขียนกระดาษมาให้ list ชั่นเนาะแต่ละจังหวัดเนาะ
ใช่
ขนส่งตามที่เราแจ้งไปเลยแต่ถ้าลูกค้าว่ามันแพงหรืออะไรก็มารับเองที่ร้านเนาะร้านอยู่จังหวัดยโสนะครับผมนะก็มีลูกค้าหลายคนที่อยู่ใกล้เคียงนะขนาดไม่ใช่คนยโสอยู่แค่บริเวณใกล้เคียงเขาก็ยังมาดูได้เนาะหรือใครที่อยากจะมาดูนะว่ามันค่าส่งมันแพงอะไรประมาณนี้เนาะก็
ใช่
มาดูที่ร้านก็ได้เนาะ
ใช่
มีคนมาดูเหมือนกันนะครับผมนะดูที่ร้านที่บ้านที่อะไรก็ได้นะครับผมนะก็คือใครได้ไปถือว่าคุ้มแล้วเนาะอย่าลังเลผมแต่ว่าระวังมันนะสำหรับใครที่ระวังโดนอะไรเขาเรียกว่าหมุดแดงนะถ้าเกิดโดนหมุดแดงนี่หมดสิทธิ์นะครับผมนะคือหมดสิทธิ์เลยนะระวังอย่าโดนหมุดแดงนะผมนะหรือใครที่ยังไม่พร้อมหรืออะไรก็ดูไปก่อนเนาะเผื่อมีคันที่โดนใจเข้ามาเนี่ยเห็นนะ
ใช่
จะได้จัดเนาะ